สวัสดีครับ นี่พี่นโมจะไปตกปลานะครับ ก็จะมีหัวเชื้อ พี่นโมประจำ ก็จะคือ ผง หัวเชื้อนะครับเน้นนี่คือหัวเชื้อ สูตรปลานิลสูตรเข้มข้น อันนี้คือ
ผงไส้เดือนแดงครับ
ไส้เดือนแดง นี้ ที่ราคา70 บาท นี้ก็25 บาทเองครับ เราจะมากับ ผู้สนับสนุนหลัก ดูนี่
ลองซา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 
ครับ
ซาซาซา
อย่าลองซะ ของ อาชานนท์นะครับ สนใจติดต่อที่ เบอร์โทร 094 384 5232 นะครับ หรือ สั่งตรงทางเพจ
หรือว่าก็
น้องนโมได้เลยนะครับ หรือ คอมเมนต์ใต้คลิปมีส่งทั่วไทยครับพร้อมกับหัวเชื้อ อยากได้หัวเชื้ออยากได้เหยื่อลองซะคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ
7 8โอ้ย
แต่ถ้าเจอรถของพี่นโมตกปลาที่บ่อ ก็สกิดซื้อได้เลยนะครับมีติดรถประจำ วันนี้พี่นโมจะไปบ่อไหนครับ
มีเพิ่มนะบุญนั้น บอก
จะไปบ่อบ้านพระคือ ไปตกปลานิลนะครับวันนี้ น้องเปลี่ยนสายไปซื้อที่
ดูอะไรอีก ดูอะไรอีก ว่างูเหลือม พ่ออยากเล่นกุ้ง แล้วก็หลุด นี่หนูกอดไส้เดือนด้วยเลยเด้อ นอนเลยนอนเลย นี่ไงหมวกหนูอยู่ในกระเป๋า
เอ้า
อยู่ในกระเป๋าเก้าอี้
เออเอาออกมาเลย
หมวกตัวเองมีก็ไม่ใส่
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องน้องนโมนะครับ
โอ้โห ว่าอยู่ไปไหนมาไปซื้อขนมแน่เลย
ซื้อขนมให้เด็ก
อ๋อ เก้าอี้หัก
ใช่นั่นแหละ
ขอหน่อย เอามาดิ ฮะห่อเดียว
You'll be alright.
ขอซื้อขนมปังหน่อยดิ
Alright, alright, right.
ขนมมาไหมปลากินแล้วหรอมั้ง น่าจะไปแล้วมั้ง คันตกน้ำ <laughs> โอ้ย ตกน้ำอีกแล้ว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนโมด้วยนะครับถ้าไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ดูผลงานพี่นโมครับ
เดี๋ยวลาไปก่อน
ผลงานครึ่งวันครับของพี่นโม เอาตะเพียนให้ดูสิครับตะเพียนตัวใหญ่ไหมตะเพียนนโมตกได้ นโมตกได้2ตัวครับ
หนึ่ง
ไม่ค่อยจะ เต็มที่ครับ ไหน โอ้โหตะเพียนไซส์สวย
กินเพื่อนกิน อ้ำ
ปลานิลกี่ตัวครับผม
ปลานิลน่าจะ
16ตัวนะครับ
มาแล้วเนี่ย ผมไม่รู้จักเลย เฮ้ย
เฮ้ย
มันสายลุง
ปลาสายลุง
สีเขียวเนี่ย
ครับ